ได้ไปแค่สี่แต่งผ่านมาดีตื่นเต้นค่ะมันจะาค่อยขึ้นทีละดวงก็กว่าโอ้โหกว่าจะครบ <c oughs> คิดว่าจุดเด่นของตัวเองน่าจะเป็นเพลงถากลนะครับผมไม่กลัวครับผมก็เชื่อว่าผมทำได้ทุกอย่างไม่กลัวแข่งกับตัวเองนี้ที่สุดค่ะเป้าหมายของผมก็คือจะต,ต้องเป็นที่หนึ่งด้วยครับให้เขาเผื่อใจไว้บ้างนะครับ เขาจะเก่งเราก็ข้างเขาไม่ได้จริงไหมคะเดี๋ยวได้รู้แน่ครับว่าใครคือนักร้องเพลงสากคนตัวจริงเราก็จะทำให้เขาดูพิสูจน์ให้ดูว่าเราก็ทำได้เหนเียวฟ้าต้องมีฟ้าเป็นคนที่มีเทคนิคการร้องนะคะแล้วก็มีเสียงพ่เอกลักสุดยอดเลยอ่ะอ น้องภูมิครับสามคนนี้ใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปมาพบกับพวกเขาทั้งสามคนเลยครับ It's Steal some cover, share some skin, yeah. Closer shrouding us in moments, unforgettable. You pressed to fit the more than I meant. But they just got so crazy, living life gets hard to do. I would gladly hit the road, get up and go if I knew. Someday it will lead me back to you not someday it would lead me back to you I'm calling out to you. Think someday it will bring me back to you. Find right a way to bring myself back home to you. All I, all I need in darkness, she's all I see. So come and rest your bones with me. Driving so never o n e to leave. คือขึ้นต้นมามันก็น่าสนใจพี่เป็นไม่เอ็นจอยเดอะโชว์อะไรเลยครับ I believe I can fly. ทุกคนเต็มที่ครับกรรมการครับวันนี้คอมเมนต์เต็มที่เหมือนกันครับมาที่พี่แพลวครับก็เริ่มที่น้องซุปก่อนเลยแล้วกันนะคะก็ คือจริงๆก็เป็นคนที่มีเสี่งที่ดีมากเนาะที่ตอนตอนแรกอะแต่ว่าตอนหลังมันเพี้ยนเพราะว่าเขาเปลี่ยนคีย์ใช่ไหมแล้วเราก็ไปไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะที่น้องอาจจะซ้อมน้อยหรือเปล่าน้องกิ๊กก็ขึ้นมาก็มีท่าทางตึงตกต๊กติ๊กอะไรได้โอเคแต่ว่าพิกติเรื่องสำเนียงอะไรนิดนึงเพราะว่าบางทีคำปิดคำเชื่อมคำอะไรทั้งหลายแหละเนี่ย ب, เพลงพวกนี้มันมีของมันอยู่ในนั้นะของมันอยู่เหมือนกันเพลงมันเหมือนจะง่ายเนาะ แต่ทายัางไงให้ความง่ายอันนั้นมันมันดูมีเสน่ห์สุดท้ายน้องภูมิค่ะน้องภูมิเป็นคนที่มีเทคนิคการร้องนะคะแล้วก็มีเสียงที่เอกลักษณ์แล้วเวลาเอนเตอร์เทนพี่รู้สึกว่ามันมันกำลังดีและพอเหมาะแล้วก็ไม่ไม่มีอะไรที่มันหลุดปุ๊บออกมายอย่างเงี้ยชอบค่ะตอนฟลุกขึ้นมาแรกๆครับผมรู้สึกว่าเขาเขาขึ้นมาด้วยรอยยิม้มแล้วก็มีความหวังแต่พอพอซัมเพลิลตัวนั้นขึ้นมาแล้วพี่รู้สึกได้ว่าน้องก็ค่อยร่อนปีกของน้องลงมาเฉียดดินมากๆแล้วค่อยๆพลังก็ค่อยตกตกตก,ตก สําหรับน้องกี้ครับขึ้นมาน่ารักเลยยิ้มน่ารักเสียงลมๆทําให้พี่คิดถึงแบบคริสตัลเคนักลองญี่ปุ่นแต่ว่าหลังๆรู้สึกได้ถึงความประมาาแล้วค่อยๆค่อยๆตกไปพร้อมน้องฟลุกน้องภูมิครับถ้าเป็นภาษาเด็กแว้นอย่างพี่พี่จะบอกนายว่าจอระเเคสุดยอดเลยอ้อาพี่อินลุก <laughs> ครับลุกเหมือนนกที่ โดนยิงตกลงมาในระหว่างการบินข้ามรัฐเหมือนฟุกใจเสียครับเพราะฉะนั้นต้องต้องเก็บไว้เป็นประสบการณ์ว่ารู้ตัวปุ๊บหยุดยิ้มเหออะไรก็ได้แล้วก็เข้าใหม่ก็ได้น้องกิ๊กกิ๊กก็เช่นเดียวกันในท่อนแยกกิ๊กเพี้ยนแบบสูงสูงไปเลยแต่ลอยโชว์ไปไหนไม่รู้เราเป็นนักร้องเราต้องฟังภูมิพี่ติดอยู่เรื่องเดียวในบทเพลงนี้บางทีไม่ต้องใช้เทคนิคที่ภูมิ ใช้อยู่บางทีซอฟลงหรือว่าใช้เนื้อเสียงให้น้อยลงกว่าเดิมมันจะเพอร์เฟคมากๆเลยครับฟล,ลุกก่อนที่ฟงจะตกมาตายตอนตอนตอนเปลี่ยนคีนี้มันพี่เบนก็ไม่รู้สึกถึงถึงคําพูด ท,ที่ฟุกร้องอยู่แล้วตั้งแต่ต้นอยู่สตนนเนะเดนมันมันจะมีคอ masa, ogi, urgency, fire, น,น FLICT กันม er, ันจะมีความขัดแย้งในในประโยคของมันอยู่แล้วซึ่งซึ่งฟุกร้องได้รับระนาบเดียวกันหมดเลยพี่นั่งฟังไปแล้วก็รู้สึกว่าน้องเขาร้องคําออกมาจากปากเขาเขารู้ไหมว่าเขาพูดอะไรอยู่ส่วนน้องกิ๊กพี่เปีนไม่ e n อยเดอะโชว w อะไรเลยครับเอาใจช่วยพี่เป็นพี่เป็นรู้สึกว่าการการที่กิกร้อง ให้ให้เรามีความสุขกับกับโชว์ของของกิ๊กพี่เบนพี่เบนต้องลุ้นมากเกินไปอ่ะแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้มันไม่ยากมันแค่คลิกเดียวพอเราปรับเป็นว่าเราร้องอะไรด้วยความเข้าใจทุกอย่างมันจะเป็นธรรมชาติไปหมดก็พี่เบนก็อยากจะฝากน้องกิ๊กไว้ตรงนี้เพราะว่าด้วยศักยภาพที่หนูมีการร้องอะไรแบบนี้หนูทําได้ดีแล้วก็การที่กล้าที่จะเล่นกับคนดูนี่เป็นเรื่องที่ดีส่วนภูมิอย่าอย่าโชว์เยอะมากเกินเกินความจําเป็นของเพลงดึงให้มันพอดีกับเพลงแล้วจะทําให้พี่เอ็นจอยกับเพลงได้มากกว่านี้นะครับน่าจะได เพราะว่ามันก็มันก็แบบเป็นแผลใหญ่จริงอลยเนาะเพราะฉะนั้นพลุต้องซ้อมมากกว่านี้ร้อยเท่าส่วนกิ๊กนะคะเรื่องความจริง,จรงใจกับเนื้อเพลงของพี่เบนมันหมายความว่าเราอย่าก,กลัวสิ่งที่เราจะต้องแสดงถ้าเราจะมามัวกลัวบางโจทย์เราก็จะก้าวข้ามมันไปสู่สิ่งที่เราอยากจะทําไม่ได้ภูมิถ้าร้องเก่งๆเนี่ยแต่ละเพลงเขาจะใช้อาวุธไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหัดเลือก ความหลากหลายให้กับโชว์ของเรานะคะ,ะครับเม่อปดนะครับก็คงฟลายอยู่ตอนแรกก็ฟลายอยู่แล้วก็คงอาจจะเจอช่วงตกลมอากาศช่วงเปลี่ยนที <c oughs> นะฮะมันก็ทําให้พี่รู้สึกว่ามันเราอาจจะยังไม่ได้คุ้นเคยกับเพลงนี้หรือแบบอยู่กับมันจริงๆจัง,จง,จงเสียดายมาก,มากๆเลยแล้วก็อย่างที่พี่อินบอกคือถ้าเกิดว่าเราพลาดปุ๊บเราหยุดนิดนึงแล้วเราลองฟังนักดนตรีฟังคอร์ดฟัง อะไรมันก็เราสามารถทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนไปได้นะครับมาถึงน้องกิ๊กคือขึ้นต้นมามันก็น่าสนใจแต่ว่าพอฟังมาสักพักนึงรู้สึกมันมันกราฟมันมันนิ่งอย่างเงี้ยครับมาถึงภูมิก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรตีเอาละครับฟังคองมเมนต์กันไปเรียบร้อยเพราะฉะนั้นช่วงนี้คณะกรรมการครับต้องตัดสินใจหนึ่งเดียวจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นใครเชิญคณะกรรมการตัดสินเลยครับ คะแนนก็อยู่ในมือของผมแล้วครับระหว่างลุกกิ๊กภูมิใครครับจะเป็นหนึ่งเดียวที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปและผู้ชนะในวันนี้คือน้องภูมิครับ คุณคณะกรรมการทุกคนครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่กับ20ปีมาสเตคีเวทีแจ้งเกิดวันนี้สวัสดีครับ